สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋ว UK คนรักเห็ดฮักแมวกลับมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ข่อยกสิมาหาจอบหาลักตามประสาข่อยคือเก่าอีกแล้วจ้าพี่น้อง ข่อยมาหาเลาะป่าเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีหยังให้ข่อยได้ลักลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำข่อยบ่จั่งใดก็มาย่างมาเบิ่งมาเลาะนำข่อยมาออกกำลังกายนำข่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า ในที่สุดยายแอ๋วก็มาพ้อเห็ดจอกแดงให้ได้ลักได้เก็บแล้วจ้าอยู่สวนสาธารณะป่าสาธารณะมื้อเนี่ย โอ้ยเก็บแบบสบายใจเลยค่ะบ่ต้องย้านผู้ใดสิมาว่าเลยบาดที่เนี่ยนะจ้าแม่นเบิดเลยนะบาดนี้ก็มาเก็บกันเลยจ้าพี่น้อง อัน หมู่ หมู่คนบ้านนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเห็นข่อยเอาลงอันคลิปใน YouTube แล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากลองซิมเบิ่งซั่นเพิ่นว่าคันพ้ออีกอะเอามาให้ข่อยซิมแหน่เด้อซั่น อันคนฝรั่งเด้อจ้าคนบ้านนี่ล่ะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเพิ่นล้างยากยากจ้ะเห็ดอันเนี้ย มื้อมื้อวานนี้เพิ่นไอ้ เพิ่นขอซิมเห็ดหูหนูกับอัน กระเทียมป่าข่อยก็เอาไปให้เพิ่นซิมนำเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเอามาลองซิมเบิ่งอีกแหน่ว่าซั่นเพิ่นยังบ่ทันได้แน่ใจรสชาติปานใดจ้ะพี่น้องอันเห็ดหูหนูนะแต่ว่ากระเทียมป่านั่นเพิ่นมักอยู่จ้ะเพิ่นบอกว่าเอามาให้อีกแหน่เด้อซั่น ของข่อยข่อยเก็บไปมื้อนั้นก็ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งดีบ่ดีขากลับบ้านเมียบ้านข่อยอาจสิไปแวะ ลักไปให้ไปลักให้เพิ่นจักกำอยู่ก็บ่จักดอกพี่น้องเพราะว่าอยู่ติดหนทางพอดีจ้ะ แวะลงเก็บแป๊บเดียวก็ได้กระเทียมนะจ้ะ ตอนนี้ข่อยก็สิเก็บเห็ดอันนี้ล่ะนี่แม่พี่น้อง นี่ อันมันล้างยากไหมพี่น้องข่อยละลอกออกก็ได้นี่ล้างยากยากจ้ะแต่เพิ่นงามอีหลีจ้ะ เอ้ยดีดีดีข่อยมาพ้อเห็ดอันนี้อยู่สวนสาธารณะ พี่น้องเอ้ย เห็ดจอกแดงข่อยนี่ข่อยสิบ่ได้ไปหาลักเอาของเพิ่นอีกบาทที่เนี่ย เอ้ยดีใจดีใจ นี่เด้บาทนี่ สวนสาธารณะก็มีให้เก็บอยู่จ้าข่อยสิบ่ได้ไปลักของเพิ่นอีก ย่างเลาะหาแถวนี้โอ้ตัวนี่ล่ะที่ข่อยว่า <laughs> พี่น้องนี่เด้ตัวทากกะจ้า <laughs> ไปใส่ถุงมือเด้อค่ะนักขี้ไก่เดี่ยมดอกน้อยแต่ว่าเอาคือเก่าล่ะจ้ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อสามสี่มื้อต่อไปเนี่ยอากาศสิบ่ดี หลังจากมื้อนี้ไปอากาศสิบ่ดีไปอีกหลายมื้ออยู่พี่น้องเพิ่นข่อยเบิ่งพยากรณ์อากาศเพิ่นว่ามันสิเป็นลมเป็นฝนมา ข่อยสิบ่ได้เข้าป่าหลายมื้ออยู่จ้ะ มื้อนี้ข่อยก็เลยสิมาย่างให้คุ้มก่อนเห็ดอันนี้แม่จ้ะพี่น้องเพิ่นว่าอั่นตามที่ข่อยศึกษาเนี่ยเพิ่นว่าอั่นเวลาเพิ่นออกเชื้อเพิ่น เพิ่นอิหยังเกาะสปอร์เพิ่นออกแหม ข่อยอ่านเบิ่งน่ะเนาะจ้ะเพิ่นว่ามันสิมีเสียงเด้ เพิ่นว่าสิมีเสียงพร้อมซั่นว่าเสียงพอบพอบพอบแบบนี้ล่ะเพิ่นว่านะ <laughs> นี่จ้าพี่น้องเห็ดจอกเห็ดจอกแดงข่อยจ้า ในที่สุดข่อยมาข่อยก็มาพ้อเพิ่นอยู่ป่าสาธารณะแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย อัน เสียอย่างเดียวเพิ่นล้างยาก ขี้ดงขี้ดินอัน ก็ติดดีดีเด้อจ้าติดข้างข้างล่างเพิ่นเนี่ย ยามเป็นล่างนี่ข้อยสิค่อยๆลอกออกเอา เพิ่นว่ากินดิบได้นำเด้อจ้าเพิ่นเอาไปใส่สลัดใส่หยังจั่งซี้แต่มัน ล้างยากนั่นติข้อยซิมเบิ่งก็แซ่บอยู่จ้ากินดิบนะสิเป็นมันๆ เอ้า โอ๊ยตายข้อยบ่เห็น ข้อยบ่รู้ว่าตรงนั้นเพิ่นมีพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะ เพิ่นก็แฮ่งหักง่ายเนาะจ้าเพิ่นเกิดอยู่อั่น อยู่กิ่งไม้เด้อจ้าเนี่ย เนี่ยนี่ล่ะจ้าที่ข้อยว่าเพิ่น เอ้ยหมู่ข้อยก็สิได้ซิมนำอยู่มื้อเนี่ย เพิ่นนั่นเดี๋ยวข้อยสิเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสิมีลักษณะเป็นแบบนี้จ้ะมีขาพร้อมเด้อพี่น้อง นี่เพิ่น <laughs> เห็ดอันนี้เพิ่นมีขาพร้อมจ้ะเบิ่งแหน่ นั่น เป็นจั่งซี้ล่ะงามๆจ้ะ อ๋อดอกน้อยๆก็มีให้เพิ่นอยู่หั้นล่ะจงไว้ถ้ามาเอาเพิ่นอีกคันเพิ่นได้ใหญ่ก็ได้ ข้อยกำลังจะสิย่างเมียบ้านแล้วเด้พี่น้องข้อยว่าคือสิบ่มีเห็ด อิหยังให้ข้อยได้เก็บดอกบัดนี้อั่น ข้อยละส่องเบิ่งเห็ดหูหนูแห้ง อยู่เทิงอั่นต้นไม้ง่าไม้หม้องที่ข้อยเคยมาเก็บเพิ่นเนาะจ้ะป๊าดมางามแท้เนี่ยจุเนี่ยพี่น้องข้อยเว้าลัดก่อนนี่จ้ะงามๆบัดนี้ข้อยก็เลย ข้อยละย่างบัดนี้ข้อยก็เบิ่งทางข้อยก็ก้ม ก้มลงเบิ่งทางย่างเนาะจ้ะ บัดนี้ก็เลยเหลียวเห็นหมู่เพิ่น ข้อยว่าเอ้า ถ้าเพิ่นมีอยู่หม้องนี้ แสดงว่า เพิ่นก็สิมีหลายอยู่ข้อยคิดว่าจั่งซี้เนาะข้อยก็เลยย่างกลับคืนมาหม้องเก่าอีกจ้ะพี่น้องมาพ้ออีหลีแหมบ่หั้นข้อยย่างเลาะเข้ามาหม้องนี้แล้วเดะแต่ข้อยบ่ได้เหลียวลงขี้ดินข้อยเหลียวแต่เทิงต้นไม้หาเบิ่งอันซุมคุณหูหนูเพิ่นแห้งน่ะจ้ะ ข้อยก็เลยพลาดบ่เห็นเพิ่นตอนนั้นก็ได้ มันมาอยู่ทางในแท้ล่ะมุดเข้าไปก่อนจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยอันนี้เนี่ยเนี่ยถ้าได้แบบนี้นะสบายเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้ล้างยากเด้นี่ นี่ล้างแป๊บเดียว เสียบพร้อมเด้อค่ะเก็บต่อเลยจ้ามีหลายอยู่จ้าโอ้ยข้อยดีใจหลายพี่น้องเอ้ยข้อยจะมันดีใจ ข้อยมาพ้อเพิ่นอยู่อั่นป่าสาธารณะ เก็บได้สบายข้อยบ่ต้องย้านผู้ใดมาจอบมาว่ามาหยังข้อยเลยค่ะทีเนี้ย มาอยู่ไหนเถอะค่ะ อืมเพิ่นเกิดอยู่นำง่าไม้ กิ่งไม้จ้ะพี่น้องนี่พี่น้อง ข้อยศึกษาเบิ่งเพิ่นว่าเวลาเพิ่นแพร่พันธุ์เนี่ยแพร่เชื้อน่ะเพิ่นสิเสียงแตกดังเปาะเปาะซั่นพี่น้อง โอ้ยโอ้ยนี่แฮ่งจะแฮ่งจะสะอาดพี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้ล้างยากเลยค่ะ เอ้ยโชคดีของแม่แอ๋วแล้วจ้าบาดที่นี่ก็ได้ยายแอ๋วแล้วบ่ต้องไปลักเอาของเพิ่นอีกแล้ว มีหม้องเก็บแล้วจ้าบาดที่นี่ เก็บในสวนป่าสาธารณะนี่แหละ เก็บได้สบายใจเลยค่ะที่เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ โอ้ย งามๆโอ้ยดอกอ่อนดอกงามพี่น้องเอ้ย มีขาด้วยค่ะมึงนกขาเพิ่นก็ยาวอยู่ด้วยค่ะ เอ้า <laughs> เหลียวเบิ่งเท่านั้นก็จังว่าดอกใหญ่เปิดขึ้นมาแล้วดอกน้อยก็พอดีอยู่จ้านี่ โอ้ยข่อยจะมันดีใจหลายพี่น้องเอ้ยข่อยพ้อเพิ่นอยู่ป่าสาธารณะ เพิ่นสีแดงสดเนาะจ้าก็เลยได้เหลียวเห็นง่าย ก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นง่ายจ้ะพี่น้องเอา หักแตก โอ้ยเก็บบ่สร้างเถอะเนาะยายแอ๋วเอ้ย มีหลายพร้อมพี่น้องอยู่นี่เหลียวเห็นหลายอยู่ดอกนี่เพิ่นหมดอายุแล้ว อ๋อ เบิ่งพี่น้อง สีแดงสดดีพี่น้องเอ้ย เลยเหลียวเห็นจ้า พี่น้อง ขนาดสีมืดมืดอยู่ในป่ามืดมืดข่อยยังเหลียวเห็นเนาะจ้าเห็ดนั่น <laughs> ข่อยยังเหลียวไปเห็นเพิ่นนับประสาหยังสีแดงสดใสปานนี้ข่อยสิเหลียวบ่เห็น <laughs> โอ้ยอย่างงามเลยค่ะ เอ้ย หาเบิ่งอีกก่อนจ้าบาดที่เพิ่นเกิดอยู่ขอนไม้จ้า
พี่น้อง
เบิ่งแหน่ สีแดงจึ่งขึงสดใสปานนี้จั่งใดสิรอดสายตาแม่ใหญ่แอ๋วยายแอ๋วได้ ขนาดสีมืดมืดเรายังเหลียวเห็นเนาะจ้า เห็ดป่ะนะ อันนี้อันนี้เพิ่นกำลังขึ้นมาจ้ะน้อยๆหนึ่งปล่อยเพิ่นไว้หั่นล่ะ เก็บเสร็จแล้ว ยายแอ๋วแม่โอ้แล้วบางน้อยๆก็มีพี่น้องเห็นบ่น่ะกำลังจ่อขึ้นมาจ้ะ เก็บแบบสบายใจเลยค่ะบัดทีเนี้ยอยู่ไอ้สวนสาธารณะป่าสาธารณะจ้ะพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่ต้องคิดย้านคิดยากหยังทั้งนั้นละบาดเนี่ยอยู่พุ่นน่ะพี่น้องจ๊ะเอ๋ สีแดงโลดแล้วค่ะ โอ้ยงามแท้เนาะค่ะมางามแท้ เก็บเห็ดงามกันเด้อจ้าพี่น้องสีแดงโลดค่ะ สีแดงสดใส อืมมันงามแท้เนาะ สะอ่อนเด้จ้าตอนนี้ก็ สามโมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ข่อยก็กำลังสิอวยขึ้นเมียบ้านล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะป้าตอนนี้ก็ได้ ไคแน่อยู่มื้อนี้ข่อยยังโชคดีมีเห็ดจอกแดงอยู่สวนสาธารณะป่าสาธารณะข่อยได้เก็บลงที่ไปพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำอยู่เด้อจ้าหน่วยหนึ่ง จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายหลายๆจ้าที่มาติดตามมาเป็นกำลังใจ แวะมาชมมาเบิ่งให้ข่อย ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องจ้าเบิ่งป่าซะค่ะแล้วข่อยก็จะได้ลาไปก่อนค่ะคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอยู่ในป่าหกๆนี่ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ